เบิ่งมันพันกอหญ้ากอเขานี่ครับนี่อู้ เรียบร้อยครับ <laughs> นั่น เดี๋ยวผมจะปล่อยครับผม นั่นตัวน้อยโพด นี่ ไป ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องและก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผม สวัสดี ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม วันนี้ผมออกมา เบิ่งหมายครับผมมาเช็คหมายเบิ่งก่อนครับผมน้ำมาแล้วครับผมน้ำเต็ม หน้า เบิดทุกหมองทุกพื้นที่เลยครับผมเมื่อกี้ผมเดินสำรวจมาเนาะเมื่อกี้ ก็ขี่รถมาหอดนี่เนาะตอนนี้ บ่าย 2กว่าๆครับผม มาสำรวจเลาะเบิ่งหมายไว้เดี๋ยวตอนแลงจะไปใส่กันเนาะพี่น้องหาอยู่หากินครับผม เดี๋ยวจะไปขุดไส้เดือน แล้วก็ตอนคืนก็หาจับเขียดใส่ ร่วมกันเนาะกับเหยื่อไส้เดือนแล้วก็เหยื่อเขียดครับผมตอนนี้ขอ เดินสำรวจไม้แล้วก็เอาเบ็ด ไปเสียบไว้ไปย้ายไว้เนาะแล้วค่อยจังใส่ตอนแลงนำกันครับผม ครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยตอนแลงครับผมตอนนี้ก็ เช็คหมายก่อนครับผมไป น้ำไหลแห้งพี่น้อง เมื่อกี้ มาเลาะขุดไส้เดือนครับผม ก็ได้อยู่ พอใส่ครับผมเพราะว่า ผมมีเหยื่อเขียดนำ ตอนนี้ก็ บ่าย 3แล้ว บ่าย 3 11 นาทีครับผม บรรยากาศ ครึมๆครับ ผมเดินลุยน้ำมาเลย สิ่งสำคัญพี่น้อง รองเท้าบูทครับผมนี่เอาสูงๆไว้ เอารองเท้าบูทยาวๆไว้ครับผมน้ำมันไหล แล้วก็ป้องกันจาก สัตว์มีพิษต่างๆครับผมนี่เพราะว่าน้ำมันท่วมเนาะ เราบ่รู้ว่าตามป่า แบบนี้ ที่มันเป็นโคก มันจะมีสัตว์อีหยังขึ้นมาอยู่เราก็ต้องระวังครับผม น้ำไหลแห้งพี่น้องน้ำมาแล้วครับผมนี่ ดีใจหลายครับผม ได้เวลาแล้วครับผม หลังนี้ผมจะใส่เป็นเหยื่อเขียดครับ เหยื่อเขียดก็จะเกี่ยวข้าง ประมาณนี้ครับผม ครับผมสำหรับหลังนี้ จะใส่เป็นเหยื่อไส้เดือนครับ เป็นไส้เดือนใหญ่ การเกี่ยวไส้เดือนใหญ่ของผมก็จะเกี่ยวตามตะขอครับผมแบบนี้ ผมจะใส่ ไส้เดือนกับเขียดสลับกันไปครับผม หลังนี้ไส้เดือนหลังนี้เขียดหรือว่าจะ เบิ่งทำเลเบิ่งหมายว่าหม่องใดมันเหมาะกับไส้เดือนหม่องใดเหมาะกับเขียดเนาะผมก็จะเลือกใส่เอาครับผม รอลุ้นกันครับ ถ้าตรงไหนเป็นเหยื่อเขียดผมก็จะแหวกจักหน่อยครับผม ถ้าเป็นเหยื่อไส้เดือนผมก็จะบ่แหวกหลาย นี่เป็นเทคนิคของผมเนาะเพราะว่าเขียดมันก็ให้พื้นที่เพิ่นได้ดิ้นครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็5 โมงกว่าแล้วครับผม5 โมง 55ใกล้6 โมงแล้วครับผม ท้องฟ้าก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม บรรยากาศเนาะ เดี๋ยวยามกัน คืนนี้ครับผม สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้องผม นี่ มาเลย หลังแรกเฮาโดนครับ <laughs> ปลาเข็งครับพี่น้อง นี่ เป็นปลาเข็งครับ แต้มแรก ตัวนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผมนี่ปลาเข็ง ไปต่อครับ เหยื่อเขียดส่วนมากจะอยู่คือเก่าครับผม ฝั่งนี้เป็นไส้เดือน โอ้โหเบิ้งมันดึงพี่น้อง เพีย <coughs> หนึ่งเขาฟังโอ้บ่อยู่ครับทางนี้เป็นเหยื่อเขียดครับ โอ้โห เขียดตาย นี่ครับพี่น้อง นี่เขียดตาย เอาเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้ครับโอ้ <laughs> ก็ยังตัวน้อยแท้เห็นแต่ไกลๆพี่น้อง เพียโอ้ย ปลากำลังใหญ่ตัวนี้ เอาเดี๋ยวผมจะปล่อยครับผม มันตัวน้อยโพด นี่ ไป ส่วนมากเหยื่อเขียดจะเหลือครับผม ครับผมพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้ก็ได้ปลาอยู่ตัวหนึ่งสองตัวครับผมปลาคอหน่อยก็ปล่อยไป แล้วก็ได้ปลาเข็งตัวหนึ่งเอาละจังไรก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับรอบนี้เป็นรอบทุ่มหนึ่งรอบ1 ทุ่มครับผมเดี๋ยวผมจะยามอีกเจอหนึ่งก็น่าจะประมาณช่วง 3-4 ทุ่มครับ เอาละรอลุ้นนำกันครับผมไปรอบนี้ได้ตัวเดียวครับ ไปครับผม เจอกันในรอบที่2ครับ 4 ทุ่มพอดีครับ <laughs> มาหลังแรกก็ถึงแล้วโอ้โหตัวเป็นใส่หน่อยอีกแล้วพี่น้องโอ้ใส่ซัมโปนี่เอาเดี๋ยวผมจะปล่อยมันขึ้นครับผม บ่ใหญ่ตัวนี้ปล่อยขึ้นครับ เอา ปล่อยไปพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่ไม้ครับ ตรงนี้เป็นเหยื่อเขียด ถึงตัวน้อย น้องครับเบื้องหลังนี่ โอ้ บ่ถือครับผมหลุด เพีย ปลาไหลแถวเลยกินแบบนี้ดึงแบบนี้ นี่ ใส่ไปครับ ครับผมพี่น้อง สรุปว่ารอบนี้ รอบ4 ทุ่ม ได้ปลาอยู่ตัวเดียวครับผมตัวน้อย ซ้ำโปมือแหละผมก็ปล่อยไปเนาะ มันยังตัวน้อยอยู่ครับผม สรุปแล้ว2 รอบ ได้ปลาเข็งอยู่ตัวเดียวแต่ปลาเข็งตัวใหญ่เติบอยู่ นี่ <laughs> ตายแล้ว เอ้า กะ เดี๋ยวรอรุ่นกันอีกเทื่อนึงก็เป็นตอนเช้าครับผมตอนเช้าเนาะ ว่า จะมีความหมายหรือเปล่าแต่ว่าผมก็เปลี่ยนเหยื่อไว้เบิดแล้ว ส่วนมากจะเป็นเหยื่อเขียดครับผมไปหาจับมาเนาะ เอา สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับผมฝันดีสุขผู้ทุกคนครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับผมร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับผมหลับฝันดีครับ เจอกันตอนเช้าครับ ไหลพุ่นครับ ครับผมขออรุณสวัสดิ์ในตอนเช้าครับ <laughs> แดดส่องแล้วครับผมนี่ แดดสาดส่องแล้วครับผม6 โมง เดี๋ยวมายามเบ็ดกันครับ เมื่อคืนก็ได้ปลาอยู่2 ตัว 3 ตัวพี่น้องมีแต่ปลาคอหน่อยผมก็เลยปล่อยขึ้นครับผมแล้วก็ปลาเข็งตัวหนึ่งปลาเข็งก็ตัวรุ่นๆอยู่ผมเอาปลาเข็งเก็บไว้ตัวหนึ่ง เขียดยังเหลือครับผม ก็ได้จี ใส่ไว้เลยครับนี่เขียดมีประมาณ เกือบ20 ตัวครับก็จะใส่ทิ้งไว้เลยตอนเช้า แล้วก็จังมาลุ้นเอาครับผมไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมตอนเช้า น้ำเริ่มไหลแล้วครับผมช่วงนี้เฮ้ยเฮ้ย หลังนี้มีดึงพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเอาละ เรียบร้อยครับผม โอ้ ปลาเข็งไงครับ นี่ได้ปลาเข็งมาอีกหนึ่งแต้มครับผม <laughs> เอา ไปเก็บครับผม หลังนี้ผมเห็นกบกระโดด เรียบร้อยครับ <laughs> นั่น เห็นกบกระโดดใส่กบเลยครับผม เรียบร้อยบอเรียบร้อยบอนี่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  เอาครับผม <laughs> นี่ครับพี่น้อง ถือกบครับ นี่ <laughs> มาอีกแล้ว แต้มที่สองมันกบครับผมตอนเช้านี่ ผมเห็นกบมันกระโดดอยู่หมองน้ำไหลนี่ครับนี่ ก็เลย ใส่เบิง เรียบร้อยเลยครับผม แต้มสองเป็นกบครับตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้าๆก็สดชื่นครับผมท้องฟ้าแจ่มใสดีครับ มาเบิ้งหลังนี่พี่น้องโอ้เบิ้ง ห้อยมันดินไหมห้อยปลาดินครับคุณ ติดดินไปทั้งปุ่น ว่าถือครับหลังนี่ มังนี่เป็นเหยื่อเขียดครับหลังนี่ หลังนี่ครับ โอ้หลุดอีกแล้ว หลุดดีขนาดครับผม บรรยากาศสวยงามพี่น้องตอนเช้าครับผม โอ้หลังนี่ <laughs> บักใหญ่ ปลาคอใหญ่ โอ้พี่น้อง ปุ่นไป สัมโปมือไหมพี่น้องปลาบ่ทันได้โตปานใดครับผมปลากำลังแบบ เริ่มใหญ่ครับผม <laughs> เพราะว่าปีนี้น้ำมัน มาซาครับผมก็ ปลาก็ยัง บ่ทันได้ใหญ่หลายครับผม เอา ลุ้นกันไปเนาะเพื่อได้บักโตใหญ่ครับผมเอาละไปลุ้นต่อครับ อุ้ยพี่น้องเบื้องหลังนี่ครับ เพีย นี่ยังนี่กินแบบนี้นี่ ปื๊ดเบื้องกอหญ้านี่พี่น้อง ปาด เพีย บ่ปลาไหลกับงูละครับนี่มองนี่เป็น เหยื่อเขียดนี่ เบื้องมันพันกอหญ้ากอเขานี่ครับนี่อู้ โอ้ มาแล้วพี่น้องปลาไหลครับผม <laughs> โอ้ปลาไหลกินเขียดครับมึงนี่เป็นเหยื่อเขียดครับพี่น้อง นี่ เขียดนี่ หอยขาตรงเด้งตรงเด้งนี่ครับ <laughs> เยี่ยมครับผมไป กอเข่าแตกกระจายเลย ตัวนี้เขียดยังลอยอยู่ นี่ครับถ้าตัวใดเขียดยังเหลือผมก็จะ ปล่อยไว้แบบนี้แหละเดี๋ยวจังมาลุ้นอีก โอ้โหหลังนี้ก็ตีครับผม นี่ เงียบเบิดเลย หลังใดเงียบเบิดก็เก็บ โอ้แต่ว่าปลาบ่ใหญ่ครับผม ปลาคอแบบรุ่นแบบ กำลังใส่แบบเยาวชนครับ นี่ ใส่หน่อยเกินพี่น้องนี่อ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยมันไปครับ ยังตัวหน่อยอยู่ ซัมโปมือนี่ครับ เอา ปล่อยไว้ให้มันใหญ่ น้องหลังนี่มีอาการครับผมหนึ่ง ถือแท้เลยน้องนั่น ถือกับผมถ้าโตซ้ำนี่แค่แน่อยู่พี่น้องนี่โตซ้ำนี่ก็ยังพอได้ ปิ้งได้ปนอยู่ครับผม <laughs> เมื่อกี้มันยังหน่อยอยู่ ผมปล่อยไปหลายตัวให้พี่น้อง 3-4 ตัวปล่อยรถมันตัวหน่อยครับ นี่ พันเข่าพันกอเข่า โดนครับ โอ้ตรงนี้น่าจะเป็นเนี่ยไส้เดือนครับผมตรงนี้ นี่ รุ่นนี้ใครเนี่ยอยู่พี่น้องรุ่นนี้ก็ยังพอได้ปนนะครับผมนี่ <laughs> มาอีกหนึ่งแล้วครับ อุ้ยพี่น้องเบื้องหลังนี่ครับ เพียเพีย นี่ มองนี่ ลุ้นกันครับ โอ้โห <laughs> ใส่เยาวชนอีกแล้วนี่ ใส่ปนพี่น้องนี่ละใส่นี่ก็ยังโอเคอยู่ครับผม มันก็ดีกว่าใส่พวกน้อยๆครับนี่ ใส่นี่ยังพอได้ปน หมานตอนเช้า น่าจิเบิดเลยล่ะพี่น้องเหลืออีกสองหลังข้างหน้านี่ โอ้น้ำไหลแห้งพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ น้ำกำลังมาเต็มให้เต็มหน้าเบิดเลย สองหลังสุดท้าย โอ้ มาดึงเขาฟังแบบนี้พี่น้องเบิ่ง เพีย บ่ถือหลุดดินี่น่าจะเป็นปลาไหลบ่หลุดนี่ ว่าหลังนี้ผมใส่เหยื่อไส้เดือน โอ้ <laughs> เบิ่งมันตีพี่น้องนี่ เพีย หลังนี้ เป็นเหยื่อเขียดเบิ่งมันตีเขียดจนสายขึ้นมาพัน ข้างบน เบิดเลยครับพี่น้อง ก็ได้ปลาอยู่ หลายตัวอยู่ครับนี่ตอนเช้าเนาะ <laughs> ได้ปลาไหลได้กบได้ปลาคอ สองสามตัวปลาเข็ง ตัวหนึ่ง ตอนเช้าก็ถือว่าได้อยู่ได้กินครับผมช่วงนี้น้ำกำลังมาใหม่ๆครับผม ปลาทางบ้านผมบ่ทันได้ใหญ่เนาะ เพราะว่า น้ำพึ่งมาฮอดได้ประมาณช่วง 3-4 มื้อก่อนหน้านั้นเนาะและผมก็มีเวลาได้ออกมา หาอยู่หากินได้ปักเบ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งวิธีการเทคนิคต่างๆเนาะ แล้วก็ เบิ่ง ว่ามัน มีปลาหรือเปล่าปลามันมีอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ทันได้ใหญ่ครับผมช่วงนี้เอ้าจังได๋ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวฟรีสไตล์นะพี่น้องเนาะอาจจะ มีความม่วน บ่ถือใจไผหลายๆคนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะพี่น้องเนาะหรือว่าอยากให้ มีสิ่งไหนที่แนะนำใดก็แนะนำกันเข้ามาครับผมสำหรับเช้านี้ขอให้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับผมร่ำๆรวยๆทุกๆท่านครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับ เช้านี้ขอลาไปก่อนครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้บ่าวฟรีสไตล์นะครับผม ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง